ขายบ้านสองห้องนอนสองห้องน้ำพร้อมที่ดินหนึ่งไร่หกสิบแปดตารางวาบ้านสันเจริญ ตำบลดอนศิลาอำเภอเวียงชัยจังหวัดเชียงรายครับ ติดถนนสายบ้านสันเจริญทุ่งโค้ง ดอนศิลาครับ ขายในราคา หนึ่งล้านแปดแสนบาทครับ ใครสนใจสอบถามรายละเอียดหรือขอรูปภาพถ่ายภายในบ้านได้เลยครับ สอบถามมา ได้ที่ศูนย์หกสามสองห้าสองห้าหกเจ็ดสามสอบถามได้ ทุกเวลาครับผมสนใจสอบถามมาได้เลยเน้อครับ